สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ พบกับพวกเราในรายการ
สตอรี่ค่ะ
Story ผมซานต้าวสุธรพันธานิชนะครับ
ปลักปลายปียธิดาแสนแป้ค่ะ
ครับพบกับพวกเราสองคนเลยได้ทุกวันพุธและวันพฤหัสนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งเลยโอ้เวลาดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญอยู่ทางช่อง PSI เจ็ดสิบหก ครับ แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์เราก็มี
ใช่แล้วค่ะ
ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ V6 TV และที่สำคัญเลย
ช่องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะเพจ Facebook ชื่อว่า Podlove Story นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ คอมเมนต์บอกเรื่องราวความรักมาได้หมดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ทุกๆปัญหาความรักจะหมดไปนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องความรัก อย่าลืมนะคะ มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ความรักของพวกคุณกับพวกเราได้ในรายการค่ะ
ใช่เลยครับ อย่างที่ปักป้ายว่าเลยครับ เพราะว่าการที่เราได้แชร์ปัญหาความรักเนี่ยที่สำคัญเนี่ยพอเราแชร์ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราได้ระบาย
ได้ระบายใช่
และที่สำคัญการระบายเนี่ยไม่พอครับคุณผู้ชม พอได้เราได้ระบายเลยเสร็จปุ๊บคนทางบ้านฟัง อาจจะเกิดข้อคิดก็ได้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้เรายังไม่เคยเจอ และเราก็จะได้ไปปรับแก้ไขได้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เห็นด้วยนะคะซานต้าเพราะว่าบางทีนะคะ การที่เราเนี่ยได้รับฟังปัญหาของคนอื่นเนี่ยเราก็เอ้ยจัดแจงได้เนี่ยอันนี้ฉันแก้ปัญหาได้
ใช่
อันนี้ฉันรู้ว่าต้องทำไง แต่พอเจอเรื่องนี้กับตัวเองอ้าวหาทางตัน หาทางออกไม่เจอทำยังไงดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะซานต้า
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าทุกปัญหาที่เราเจอนะครับคุณผู้ชม มันเป็นความรักอะครับ มันต้องมีอะไรแบบที่มันบิดบ้างอะไรบ้าง มันจะไม่ราบรื่นเสมอไป และปัญหาที่เราเจอเนี่ย ความรักครั้งนี้เราจะได้เอาไปแก้ไขและก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นได้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะซานต้ารู้ไหมวันนี้หัวข้อของเราอ่ะน่าสนใจมากเลยนะซานต้า
ต้องเป็นเรื่องที่แบบดีแน่
เพราะว่าวันนี้ ใช่ไม่วันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่จะบอกว่าดีก็ไม่เชิงจะบอกว่าแย่ก็ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้มาในตอนรักครั้งนี้เจ็บที่สุดค่ะ
ๆอ้าว อืม โอ้โห แค่ชื่อหัวข้อก็กินใจละ
คือแค่ได้ยินก็รู้สึกเศร้าแล้วอ่ะรักครั้งนี้เจ็บที่สุดอะซานต้า
อย่าเพิ่งร้องไห้ก่อนนะ อย่าเพิ่งร้องไห้นะ
ไม่ร้องค่ะไม่ร้องแต่ป้าอยากรู้ว่าซานต้าเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นซานต้าทุกวันนี้อยากรู้ว่าเคยบอบช้ำกับเรื่องของความรักหรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของแบบอกหักรักคุดอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนไหมคะ
บอกได้เลยว่าประจำ พอเราเกิดปัญหาเนาะทุกครั้งทุกคนยอมรับแหละครับ การอกหักพออกหักปุ๊บสิ่งแรกที่ทุกคนต้องเจอเลยก็คือความเศร้า
อ่า
อ่ามันเข้ามาเสร็จปุ๊บมันเจ็บไปถึงหัวใจแล้วอะพอเจ็บเสร็จปุ๊บยังไงเราก็ต้องร้องไห้แต่ว่าบางทีเราก็แล้วแต่คนเนาะบางคนอาจจะร้องไห้กับเพื่อน
ค่ะ อืม
แต่บางทีแต่เป็นผมเนี่ยผมอาจจะไปนั่งร้องไห้คนเดียวอ่า
ใช่ คนเดียวอ่า
แล้วปักป้ายล่ะครับ
ถ้าอกหักเหรอ
อืม
อืมทำไงดีอะซานต้าป้าไม่เคยอกหักอะ
โอ้แสดงว่ามีความรักที่ดีมาตลอดเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะก็ถ้าเวลาเราเลิกกับแฟนหรือถ้าอกหักเนี่ยปั๊กก็จะ คือมันต้องเศร้าแหละอะมันเศร้าแล้วก็เราก็ร้องไห้อยู่กับตัวเอง
อืม
ฟังเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยกินออกกำลังกายคือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองแบบไม่ต้องนึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าเหมือนมีแบบ activity ตลอดอ่า
ใช่ทำ activity ต่างๆ แล้วก็ออกไปหาเพื่อนบ้าง hang out เพราะว่าถ้าเวลาเราอยู่คนเดียวแน่นอนว่ากลัวเกิดซึมเศร้า
โอ้ย
ร้องไห้เกิดแบบมันมันอยู่คนเดียวแล้วมันคิดมันวิตกกังวลหลาย ๆ อย่างใช่เดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านใช่
ฟุ้งซ่านด้วย อืมใช่และที่สำคัญช่วงนี้บอกได้เลยครับว่าแบบฝนตกทุกวันนะครับคุณผู้ชม
ใช่หลาย ๆ ที่บางที่ตกทุกวันเลยเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ นะตอนนี้ก็ยังตกอยู่
ใช่มาถ่ายรายการคือรถติดมากแล้วฝนตกเนี่ย
อืม
แล้วซานต้ารู้ไหมเวลาอกหักเนี่ยฝนตกเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไร
ฤดูของคนอกหัก
มันใช่มันคือฤดูของคนอกหักเลยเวลาเราตอนแรกเรารู้สึกมีมีความสุข
ใช่
happy นะแต่ว่าพอฝนตกปุ๊บเนี่ยเราอกหักอยู่นะฝนตกปุ๊บอ่ะและเพลงเศร้ามาแล้วฉัน
อืม ใช่ ใช่บรรยากาศ
ฉันคิดถึงเขาแล้วบรรยากาศมันก็คลุมเครือ
และที่สำคัญถ้าใครแบบเปิด Podlove Story ของเราอยู่นะครับยิ่งรู้สึกเข้าไปอีกบางทีอยู่ดีฟัง Podlove ไปด้วยคิดถึงแฟนเก่าอีกร้องไห้เข้าไปอีกยิ่งเข้าไปใหญ่เลยทีนี้นั่นแหละครับมันคือฤดูของคนอกหักจริงๆผมว่าน่าจะเป็นที่หลายๆอย่างนะครับทั้งบรรยากาศของฝนเนาะแล้วก็บรรยากาศยิ่งตกตอนกลางคืนด้วย
ร้องไห้ค่ะนี่ ใช่ค่ะ
เหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจเลย
ร้องไห้หนักเลย
ใช่ครับแล้วเวลาพูดถึงคนอกหักเนี่ยเราจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกถ้าอย่างเป็นปักป้ายเนี่ย
ถ้าปักอกหักสิ่งแรกที่ปักจะทำเหรอร้องไห้ <laughs> ร้องไห้ก่อนร้องไห้อยู่กับตัวเองอัน
แบบไม่มีเหตุผล
คือพอมันอกหักอ่ะเราไม่รู้จะทำยังไงเขาทิ้งเราไปแล้วอ่ะ
อืม ใช่
อย่างแรกเลยเราเสียใจแหละแน่นอนแต่ปักเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเองเราจะไม่เอาอะไรแบบเราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่กับอะไรแบบนั้นนานก็คือเรารู้แหละว่าโอเคเลิกกันนะไปต่อกันไม่ได้ยอมรับความจริงก่อนทุกๆอย่างถ้าเรายอมรับปัญหาความจริงได้อะมันจะ
อืม
flow ทุกอย่างมันจะราบรื่นแล้วเราก็จะสามารถทำอย่างอื่นต่อได้ใช่แล้วเราก็
อืม อือหือ
move on สวยๆจบ
อืมสวยๆด้วยนะ
ว่าแต่ซันต้าเวลาซันต้าอกหักเนี่ยทำยังไง
ทบทวนก่อนอ่าบางทีอันดับแรกเราก็ต้องทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนไง
พ่อพระ พ่อพระมาก
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญแบบพอมันอกหักนะครับคุณผู้ชมผมว่าน่าเป็นกันทุกคนแหละมันต้องคิดถึงอดีตพอเราคิดถึงอดีตเราก็ร้องไห้
เคยดูละครไหมซันต้า
อืม
ทำไมเวลาคนอกหักต้องเปิดฝักบัวแล้วร้องไห้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ในห้องน้ำอะเคยเป็นปะ
แสดงเป็นปะ
เป็นตอนเด็กๆอ่ะนี่เป็นนะนี่คือแบบกลัวแม่รู้ว่าร้องไห้อยู่เปิดฝักบัวแรงๆเลยให้มันโดนกระเบื้องแล้วมันก็จะรู้สึกว่าไหลลงไปเหมือน
อ่า
เอ็ม วี อ่ะเหมือนเราถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ถลายตัวเองลงไปแล้วก็แบบ
อย่าลืมเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำด้วย
แต่อย่าทำนะเป็นหวัดเคยทำแล้วเป็นหวัด
อ๋อเหรอ
ใช่มันไม่สบายเลย
แต่นี่ชอบนี่ชอบแบบเนี่ยพวก iPad เนี้ยหรือโทรศัพท์เนี้ยไปเปิดในห้องน้ำเลย
ก็คือเปียก
เปียกสิ
<laughs> ไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวซื้อใหม่
ไม่ได้ครับคุณผู้ชมต้องเอาไว้ข้างนอกก่อนถ้าอยากฟังเพลงแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ผมก็เปิดเพลงในห้องน้ำนะเป็นปะ
อ่าก็เป็นนะเพราะว่าเวลาเราอาบน้ำหรือว่าเราทำอะไรอยู่เนี้ยแต่งตัวเราอยากมีเพื่อนเราก็เปิดเพลงแต่ แนะนำนะคะเวลาฝนตกเนี่ยอย่าเปิดเพลงเศร้านะ
อืม
อยู่ดีๆนึกถึงเขาร้องไห้นี่ไม่ปักไปไม่เกี่ยวนะ
ถือว่าเป็น safe zone ของตัวเองในห้องน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะควรที่จะเปิดเพลงแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนุก
ครับผมคุณผู้ชมนะครับก็บอกเราได้นะครับมีใครแบบอยากจะคอมเมนต์มาว่าใครเนี่ยอกหักแล้วความรู้สึกเป็นยังไงเงี้ยบอกเรามาได้เลยเราจะได้เอามาอ่านแล้วก็แชร์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านคนอื่นฟังด้วยครับ
ใช่ ใช่ใช่แล้วค่ะ
อืม
ปักป้ายมีคำถามจะถาม
ครับ
ว่าซานต้าเนี่ยรู้สึกยังไงกับรักครั้งที่ผ่านมา ในอดีตใช่
รักครั้งที่ผ่านมาในอดีตเหรอ รู้สึกก็หมายถึงว่าความรู้สึกที่รู้สึกถึงอดีตเนาะ
ใช่
ก็อันดับแรกผมก็ต้องขอบคุณนะ
อ่ามาแล้ว
ถึงว่าน่าจะเป็นอาขอบคุณเพราะว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ยมันทำมันเหมือนเป็นบทเรียนครับคุณผู้ชมว่าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออเหมือนรักครั้งที่ผ่านมาอาจจะดีบ้างบางคนอาจจะจบสวยบางคนอาจจะจบไม่สวยแต่ว่ามันคือเหมือนการที่แบบแบบเราได้เรียนรู้
อืม
แต่ละบทเรียนเนาะเพราะความรักมันก็เหมือนเป็นบทๆไงเป็นหนังสือเป็นเล่มๆไป
ค่ะ ถูก
เปลี่ยนไปเรื่อยพอเปลี่ยนเล่มนี้เสร็จอาจจะเปลี่ยนเล่มใหม่เล่มนี้สนุกไหมเล่มนี้อาจจะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆปักก็เหมือนกันนะแบบถ้าถามปักอะว่ารู้สึกยังไงกับรักที่ผ่านมาหรือว่าความรักในอดีตก็คงอยากขอบคุณเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ทุกๆอย่างเลยที่มันเกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอปักมองว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามสิ่งที่มันผ่านมาแล้วมันดีเสมอเพราะว่าทุกๆอย่างมันสอนให้เรามาเป็นเราในวันนี้
ใช่ครับมันก็เหมือนบทเรียนนะครับอย่างที่เราว่ากันไป
ใช่
ซึ่ง ก็อย่างที่บอกครับความรักมันไม่มีรูปแบบที่มันแน่นอน เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนแล้วมันจะจบยังไง
จริงแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากับเขาเนี่ยจะรักยืนยาวกันได้นานมากน้อยแค่ไหนเราควรที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
เท่านี้เพียงพอเลยส่วนมันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ เป็นเรื่องของอนาคต
อืม ใช่แต่เมื่อเราจบความรักไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะมานั่งเศร้าอยู่กับตัวเองว่าเป็นนี้ผมรู้สึกว่าบางคนมันจะเป็นแบบอาการแบบ
ใช่ สิ่งที่ตามมาเลยแหละ ซึมเศร้า
ใช่ยอดฮิตเลยนะยอดฮิตของคนอกหักที่พอคนอกหักแบบคนเราเลิกกับแฟนเนาะ
อืม ก็จริงก็จริง ใช่
เศร้าซึมอยู่กับตัวเองจมอยู่กับอดีต
เป็นปะ เราเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเหรอ
ผมต้อง move on
เอาแล้วเราไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเลยเหรอ
ร้องไห้เสียใจแต่ผมไม่ได้เป็นถึงขั้นซึมเศร้าอ่าเพราะเราต้องรู้จักแบบการเหมือน manage ตัวเองละ
รู้จักตัวเองก่อนเนาะอืม
ใช่พัฒนาตัวเองเอ้ยไม่ได้ดิเราจะไปอยู่เฉยๆได้ยังไงใช่ไหมยิ่งมานั่งแบบอกหักเศร้าทุกวันอย่างเงี้ยเสียทุกอย่าง
เราไม่คิดถึงเขาเหรอ ไม่อยากไปง้อเขาเหรอ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงสิ
ไม่อยากไปง้อเขาเหรอ
ก็เราคุยกันแบบสุดทางแล้วอะมันแบบมันไปสุดทางแล้วอะแบบมันคงไม่มีได้ไม่มีใช่ไปต่อไม่ได้แล้วครับแล้วอย่างปักป้ายล่ะ
มันไปต่อไม่ได้แล้วอ่า ปักเหรอ
อืม
ปักไม่เป็นซึมเศร้าแน่นอนเพราะว่าปักเป็นคน alert แล้วก็ happy ตลอดเวลาเรามีเพื่อนเรามีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความสุขกับชีวิตแล้วอ่ะคือจริงๆในชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยเรากินข้าวให้อร่อยกินข้าวให้อิ่มมีเพื่อนที่ดีแค่นี้เลย
อืมก็
คนรอบข้างที่ดีมันจะทำให้เราแบบต่อให้เธอเลิกกับฉันไปฉันก็ยังมีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีแบบครอบครัวที่อบอุ่น
อืม ก็ใช่สิไม่เคยอกหักอะ
อยู่แล้วปะ
อืม แล้วเวลาคนอกหักเนี่ยอ่ะมีคนว่ามีการอาการอกหักเนาะ
อืม
เวลาเราปลอบเนี่ยอย่างเช่นเป็นเพื่อนเราเนี่ยเราปลอบยังไง
เอาแบบเวอร์ชันปักนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะทุกคน
อ่ะเวอร์ชันปัก อ่ะเวอร์ชันปักเลย
ทำดีมากมึงเลิกดีแล้วจริงๆอันนี้คือ
ยุยงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ยุยงถ้าเวลาเพื่อนอกหักนะ ถ้าผู้ชายดีๆอ่ะเขาคงไม่ทิ้งเราให้เราเสียใจถูกปะ
อ๋อจะเสียดายผู้ชายห่วยๆทำไมใช่ไหม
เอ
เออ
อจะเสียดายผู้ชายห่วยทำไมโอ้ยผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะซันต้าแล้วอย่างเพื่อนเราก็
อืม อืม
อยากให้เพื่อนเราเห็นคุณค่าในตัวเอง
อือฮึ
ทุกคนมีความสวยในรูปแบบของตัวเองแล้วก็อยากให้เพื่อนเห็นคุณค่าแล้วก็เดินหน้าไปต่อจ้าไปกันต่อ
อืม เออใช่เราก็ต้องปลอบแต่ผมจะอีกเวนึงนะอย่างปักเนี่ยจะแบบเฮ้ยเชียร์ฮะเอ้ยหรือว่าดีแล้ว
ก็ ใช่ไงเพราะว่าเพื่อนเราอะถ้าเกิดเขามาปรึกษาเราว่าเออฉันเลิกกับคนนี้แล้วนะเธอ
อืม
ไม่เป็นไรหาใหม่ตอนเนี้ยเราโฟกัสกับสิ่งนี้ก่อนอะถ้าสมมติเป็นเหมือนสมัยมหาลัยเนาะ
อ่ะ
เรียนก่อนเลยไม่เป็นไรตั้งใจเรียนทำอันนี้ให้ดี
อืม
แข่งเลยไหมเกรด A เนี่ยอืมแต่พอแต่พอ
อ๋อเขาจะได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนอ่ามัน
ใช่จะได้โฟกัสเรื่องอื่นแทนคือเป็นคน ปลอบหวานๆไม่เป็นหรอกแต่ว่า
อ่า
พูดจากใจจริงหวังดีกับเขาอยากให้เขาแบบว่า คิดเหมือนเราแบบจะได้แบบไปกันต่อไปด้วยกันเพราะว่าถ้าเกิดใน
อืม
part นั้นก็คือโรงเรียนเนาะมหาลัยส่วนพอ เรียนจบมาเนี่ยมาทำงานเนี่ยจะได้เจอสังคมที่ดีแล้วก็คนที่ดีก็จะเข้ามาใช่เชื่อแบบนั้น
อื ม อืมใช่ก็เห็นด้วยกับที่ปักพูดนะครับซึ่ง อย่างโอกาสที่แบบเราจะไปเจอรักครั้งใหม่เงี้ยบางทีพอเราเจอการอกหักไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบภาพจำอะเนาะที่มันฝังอยู่ในใจเราอะเราแบบเราไม่รู้เลยว่าเราจะ ครั้งหน้าแบบบางทีเราอาจจะกลัวก็ได้นะ
อืมใช่
ว่าเฮ้ยครั้งหน้าเราไปเจอแบบไปเจอความรักครั้งใหม่อะมันจะเป็นยังไงอะมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
มันก็ต้องดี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 อยู่แล้ว
ใช่เราก็คิดว่ามันต้องดีเราก็แบบอาจจะได้แบบแก้ไขอดีตเนาะเหมือนแบบว่าเออเราเราเคยเจอแบบนี้มันมันไม่
อืม
work อันหน้าเราต้องเจอเราต้องเจอที่มันดีกว่า
ใช่
อืม
ขอให้เป็นแบบนั้นทุกคนค่ะ
แล้วอย่างปักล่ะมีแนวทางแบบว่าป้องกันไหมแบบว่ารักครั้งใหม่เราจะต้องไม่เหมือนครั้งก่อนอย่างเงี้ย
มีวิธีการทำให้รักครั้งใหม่ไม่จบแบบครั้งเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ๋อ ง่ายมากเลยไม่ต้องทำตัวเหมือนตอนนั้นไงคือเราถ้าสมมุติว่าเรารู้ข้อดีข้อด้อยตัวเองเนี่ยข้อเสียของเราคืออะไรเวลาอยู่กับเขาเราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับคนใหม่
อืม อืม
แค่นั้นเลยเหมือนถ้าเมื่อก่อนเราชอบเอาแต่ใจนะเราแบบเป็นแบบ toxic แบบ relationship เราก็ปรับตัวใหม่สิเราก็เป็นแบบ healthy relationship แบบว่าเอ้ย แบบเขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันืใช่สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าเอาไปทำแค่นั้นเลย
อ มอ่าฮะ อืม ทีนี้
รักครั้งใหม่ก็จะไม่ได้เลิกเหมือนรักครั้งเก่า
อ่าทีนี้เรื่องของเราเนี่ยมันเริ่มเยอะละเราพูดกันมาเยอะละเรามาดูคอมเมนต์ทางบ้านบ้างดีกว่าอ่าว่าทางบ้านเนี่ยเขาบอกอะไรกับเราบ้าง
ใช่ อืม อ่า โอ้ยมีส่งเข้ามาเยอะเลยส่งเข้ามาทาง
ใช่
inbox ด้วยแฟนเพจ
ใช่ครับจากแฟนเพจของเราเนาะ
อ่ะซันต้าอ่านให้ปักฟังหน่อย
อ่ะ อันแรกเลยครับเขาบอกว่าถ้าเราชอบให้แฟนพูดตรงๆหากเราทำอะไรไม่ดีหรือมีอะไรที่ไม่โอเคเราอยากได้คนที่พูดด่าเราตรงๆ
อืม
เพื่อให้เราปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แต่พอเราว่าเขาหรือว่าติเขาทำเขารำคาญค่ะ
อืม
เขาพูดว่ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องทน ทั้งที่เขาบอกกับเราว่าเจาะจะปรับปรุงตัวเอง
อืม
อื ม
คือเขาก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากให้พูดตรงๆพูดตรงๆนั่นแหละเป็นเรื่องดี
ใช่ พอพูดตรงๆเราก็รับไม่ได้ ผมว่าอันดับแรกคือปรับ
คือ
mindset นะ
ใช่เพราะว่าคุณเป็นคนบอกเองว่าแบบเอออยากให้แบบว่าพูดตรงๆมีอะไรก็คุยกันจริงๆเรื่องนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าพอเราเปิดใจคุยกันเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะได้เคลียร์กันตรงนี้นะไม่เข้าใจตรงนี้นะเราไม่เข้าใจกันตรงนี้จะได้เคลียร์จะได้ปรับแล้วเราก็จะได้รู้ตัวเองว่าเรามีข้อเสียยังไงบ้างเฮ้ยซันต้าอย่าทำแบบนี้นะปักป้ายไม่โอเค
อ่า ใช่ครับ ใช่ อืมใช่ครับ โอ้ยไม่ทำไม่ทำถ้ามีปัญหาแบบนี้นะผมก็ต้องจูนกันปรับกันสิอ่าแต่สมมติผมบอกปักว่าผมว่าตรงๆเลยถ้าปักว่าผมแล้วผมไม่โอเคแล้วผมจะพูดทำไมว่าผมให้ว่าให้ปักว่าผมอ่ะอ่าใช่ไหม
ใช่แค่นั้นเลย เออใช่ใช่
อ่ะมาข้อถัดไปบ้างอ่าคอมเมนต์คนนี้เขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้เรามีปัญหากับที่บ้านแฟนแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลยจนเราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ระหว่างนั้นแฟนก็ช่วยคุย
อืม
คุยจนได้กลับมาอยู่เหมือนเดิมแต่เราก็รู้สึกไม่เหมือนเดิมกับที่บ้านเขาแล้ว เพราะว่าเวลาครอบครัวเขามาที่บ้านเราอ่ะเรารู้สึกเบื่อเราไม่โอเคเลยแล้วก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้นอีกเลยสักนิด
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าเหนื่อยเพราะว่ามาอยู่เนี่ยไม่รู้จักใครเลยควรทำยังไงกับปัญหานี้ดีครับ
อ่ามุมมองของปักก่อนเนาะก็คือ การคบกันมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะซันต้า
ใช่
สมมติว่าปักอยากเป็นแฟนซานต้านะ
ใครพูดว่าอืมใครพูดว่าแบบเป็นเรื่องของคนสองคน
สมมติว่าปักป้าอยากเป็นแฟนซานต้าอย่างเงี้ย ปักจะชอบแค่ซานต้าไม่ได้เราก็ต้องเข้ากับที่บ้านเขาได้ด้วยเพราะว่าถ้าในอนาคตเราคิดที่จะจริงจังกับใครสักคนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
เราก็ต้องมองว่าเออครอบครัวเขาก็เหมือนครอบครัวเรา
อืมใช่
ต้องต้องปรับอะ
ไม่ใช่แค่เรื่องที่บ้านนะเพื่อนอีก
โอ้โหอันนี้ไปแก้ที่ตัวเองก่อน
ใช่บางทีแบบ
ไปแก้ที่ตัวเองก่อน
ชอบเธอนะแต่ว่าไม่ชอบเพื่อนเธออย่างเงี้ยทำไง โอ้ยากนะ
อืมก็เธอก็ไม่ต้องมาเจอเพื่อนฉันแต่ซึ่งในชีวิตจริงมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราก็ต้องมี่สังคมมีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้
ใช ใช่เขาจะไม่ให้เรายุ่งกับคนอื่นมันก็ไม่ได้อืมอีกสักคอมเมนต์ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะมีของใครอีกครับ
ได้ค่ะอีกสักคอมเมนต์มา
อ่าอีกสักคนอีกสักคนครับคนนี้เขาบอกว่า เราเลิกกับแฟนที่คบกันมาสี่ปีจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม
เราตัดใจไม่ได้เรารักเขามากๆเราเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นอนก็ไม่นับนับชั่วโมงได้เลยกินข้าวก็นับคำกินได้เลย
ขนาดนั้น
เราควรต้องทำยังไงดีเราทรมานมากเลยเราจมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆแบบนี้กับความทรงจำอย่างนี้แบบนี้ไม่สามารถเอาออกได้เลยเราจะทำยังไงดี
ขนาดนั้นเลย อืม ไปเอาของออกก่อนไหมอันดับแรก <laughs> คือแบบกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหรอโดนของหรือเปล่าเนี่ย
อืม ใช่อันดับแรกนะครับผมว่าคุณทุกคนทุกคนผู้ชมเลยครับเราควรรักตัวเองก่อนอันดับแรกเพราะว่าอย่างเนี้ยผมว่าก็ถือว่ามันเหมือน
เธอรู้ไหมตอนแรกฉันจะพูดว่าอะไร
อืม
ลุกไปอาบน้ำกินข้าว <laughs> แต่งตัวสวยๆก่อนค่ะ
เอาเขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่อาบน้ำ
<laughs> ก็คือเขากำลังจมอยู่กับความรักไงซึ่งคำว่าจมอยู่กับความรักครั้งนี้คือมันสี่ปีเข้าใจมันนานมันผูกพันแต่
ครับ อืม
ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวออกไปข้างนอก ลองดูแค่ครั้งเดียวก็ได้อะ ออกไป ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยก็ได้
ครับ
โอ้โหเปลี่ยนความคิดทันทีบอกเลย
เอา
เจอผู้ชายปากซอยหล่อมากเปลี่ยนใจเลย
แล้วถ้าไม่เจอล่ะ
ถ้าไม่เจอก็กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็โอเคฉัน
ซึมเหมือนเดิมอีก
ไม่ได้เราก็ต้องแบบว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็จะเจอคนที่เหมาะสมกับเราเองในในเวลาที่
ใช่ครับ ฟังเพลงรักเยอะๆก็ช่วยได้นะ
ช่วยได้ช่วยได้นะช่วยได้
อืมอย่าไปฟังเพลงที่แบบว่าอกหักหรือว่าแบบเพลงที่ดึงเราเศร้าลงไปอีกเศร้าขึ้นไปอีกเงี้ยฟังเพลงรักเยอะๆก็ได้นะ
อันนั้นแหละยิ่งจะดิ่งอย่าเลย
เอาไม่สิเราก็ต้องฟังเพลงรักไงเหมือนว่าเรา
ค่ะ
in love แต่จริงๆเราไม่ได้มีรักนะ
อืม
อ่ามันจะช่วยเหมือนว่าปรับ mindset เราได้อืม
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนอ่านอ่านคอมเมนต์เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย
ได้ อ๋อโอเค
ปักป้ายเชื่อว่าซันต้าเนี่ยมีเรื่องเด็ดๆเนี่ยมาเล่าเยอะแน่นอนคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
อืม ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเจอกันครับ
เจอกันค่ะ ขาวอะ